มันตะแม่งตะแม่งนะเนี่ย เออแย่ อ้าว ไม่อยากได้เหล็กเลย มาได้ยังไงเนี่ย เขาตัวอื่น หนังสืออะไรเนี่ย บล็อกอะไรอีกเนี่ย โอ้นี่ก่อนนี่ก่อน ฮาเมฮาเมฮ่า ฮาเมฮาเมฮ่า มังกรอะไรวะเนี่ย มาสิบนฟ้าเหรอ บนฟ้าใช่ไหม ฮาเมฮาเมฮ่า ข้ารู้ว่าเจ้าเริ่มเหลือเลือดไม่เท่าไหร่แล้ว ส่วนค่าเลือดข้าก็เยอะมากๆ ฮาเมฮาเม ของเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย มีบอสอีกเหรอเนี่ย โอ้ น่าสนใจดีนี่ สวัสดี ท่านมานี่ทีครับ มาช่วยผมหน่อยครับ ช่วยมาสู้กับสิ่งมีชีวิตตัวนี้หน่อยไหมครับ คุณครับ คุณครับ คุณได้ยินผมไหมครับ คุณได้ยินผมไหมครับ ได้ของอยู่ได้ของอยู่ ไม่ได้เลย มันตกใส่ไฟมาแล้ว ไป บินต่อ มังกรน่าจะกลับรังไปแล้ว แล้วเราก็ต้องกลับมาฆ่ามันเนี่ย โอ้ยมองอะไรไม่ได้แล้ว อีวันนี้มังกร มังกรใช่ไหมเนี่ย เพลงอย่างมันเลยเมื่อกี้ มันนี่เลิกทำไฟไหม้ได้แล้ว อ่ะ ไป ปุ๊บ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  ไป เฮ้ย ทำไมเป็นแบบเนี้ย ใครทำมันให้มันนอนหงายแบบนี้เนี่ย <coughs> เฮียพลัง สายรุ้ง พลังอะไรเนี่ย พลังโดนต่อต่อยเหรอ ไม่หมู่บ้าน มันเป็นไรนะ เปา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  โอเคนัดเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครไม่ดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเลยกันนะครับ บาย